สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับนะ วันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มากันที่บ้านทรงไทยสบายเขียวนะครับ หรือว่าเป็นบ้านแม่ตะเคียนนะครับนะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาตั้งเครื่องเซ่นไหว้ ขอโชคขอลาภกับ แม่ตะเคียนนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะ เดี๋ยวผมจะรอสัก2 ทุ่มแล้วจะ พาทุกท่านเนี่ยขึ้นไปตั้งเครื่องเซ่นไหว้ด้านในบ้านนะครับนะ วันนี้เราเตรียมนะครับ เตรียม ของไหว้มาแล้วนะครับนะ แล้ว ที่นี่เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่อง กุมารเฮี้ยนนะครับนะ แล้วดูเฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยโหหลอนว่ะดูบริเวณรอบๆนะครับ ทุกท่าน บ้านคนไม่มีเป็นป่าอ้อยนะครับนะ กลางวันวังเวง อันนี้ช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นยังวังเวงขนาดนี้นะครับ แล้ว มืดเนี่ยจะวังเวงขนาดไหนนะครับนะ เฮ้ย เสียงอะไรด้านบนนะ เฮ้ยหลอนมาก อันนี้ก็คือเป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับนะ จะมี บ้านร้างแล้วก็มีเป็นเหมือนกับ พระพุทธรูป อาศัยอยู่ เอ้ยมีพระพุทธรูปอยู่นะครับนะ อันนี้คือช่วงโพเพนะครับทุกท่าน เดี๋ยว ช่วงกลางคืนเนี่ย เราจะ นำของเซ่นเนี่ยมาไหว้แม่ ไหว้น้องกุมารกัน เฮ้ย อุ้ยหลอน หลอนจริงๆคุณผู้ชม แต่ก่อนเนี่ย เคย มีคุณลุงท่านหนึ่งอาศัยอยู่ดูแลอยู่นะครับนะ แต่ปัจจุบัน คุณลุงท่านไปบวชแล้วนะครับนะเลยไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังนี้ นะครับ หลอนมากครับคุณผู้ชม โอ้โห ขนลุก ขนลุกตลอดเลยอะดูดิ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ขนลุกครับ สุดยอด เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนบ้านกันดีกว่า ปะครับทุกท่านเดี๋ยว เราโอ้โหดูไม้ค่อนข้างที่จะผุนะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมด้านบนกันก่อนนะครับ โอ้ ซึ่งตรงนี้ผมเคยมา กางเต็นท์นอนแล้วนะแต่วันนี้ไม่ได้มานอนนะครับแค่มาตั้งเครื่องเซ่นเฉยๆ เดี๋ยวยังไงนะครับ โอ้โห ขนลุก ขนลุกมากครับทุกท่านดูในบ้านคนอยู่ไกลๆนู่นเลยนะ รอบๆเป็นป่านะครับ แล้วการเดินก็ต้องระวังนะครับคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้คือเป็น บริเวณ ด้านบนนะครับนะ ด้านบนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับช่วงเย็นนะเดี๋ยวยังไงนะครับ กลางคืนเดี๋ยวเราจะ ขึ้นมา ตั้งเครื่องเซ่นไหว้นะครับนะ ที่อาจจะเป็นบนบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องแล้วผมก็จะออกไปรอปากซอย นะครับวันนี้ต้องบอกนะผมมาคนเดียวนะครับนะ มารุยกันคนเดียวเลยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงรอตอนมืดนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้ 1:40 น.นะครับนะ ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยว2 ทุ่มเนี่ยผมจะเอาเครื่องเซ่นขึ้นด้านบนนะครับนะผมก็โหนั่งรอมาแบบใจจดใจจ่อแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ แบบรู้สึกขนลุกตลอดเวลานะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้มาที่นี่ นานมากแล้วนะครับนะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ ปะเดี๋ยวเรา จะเข้าไป สำรวจก่อนนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เนี่ย เหมือน มีเสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่บนบ้านครับคุณผู้ชม โอ้ยขนลุก ขนลุกมากครับ เมื่อกี้นี้ผมก็มาจุดธูปนะ จุดธูป ขอขมาจุดธูปแบบ บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางนะครับนะ เฮ้ยหลอนมากเลย ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหมาไหนเห่าวะ โอ้ยคุณผู้ชมครับ น้องกุมาร โอ้ เอ๊ะทำไมมันขนลุกอย่างนี้วะ ฮะ โคตรขนลุกเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใครเดินตาม เหมือนมีคนเดินตามเลยอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โห สุดยอดเลยอะ เฮ้ย อะไรวะ เอื้อมไม่ถึงแล้วคุณผู้ชม โอ้ย อูแม่ เอาเลยเหรอแม่ แม่เอาเลยเหรอ โอ้ย โคตรหลอนเลยเฮ้ย เสียงเหมือนใครอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ย โคตรหลอนเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเจ้าตัวต่อหน้าต่อตาเลย ชุดอื่นไม่ขยับ คุณผู้ชม ขนลุกขนลุก เฮ้ย ไหวไหมวะ ไหวไหม โคตรหลอนเลยอะ หลอน เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยหลอน โคตรหลอนเลยคุณผู้ชม โอ้ยตู้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอยู่ในตู้วะ ใครอะ น้องกุมารหรือเปล่าครับ เฮ้ย เดี๋ยว ใครแม่งแกล้งกูวะ น้องกุมารไหมครับ วันนี้พี่เอาเครื่องเซ่นไหว้มานะลูกนะ มาสำแดงอิทธิฤทธิ์เต็มที่เลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมปากน้องเปื้อนอย่างนี้วะ เย็ดโด เฮ้ยคุณผู้ชม โห รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วอะ ไหวไหม ไหวไหม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่เอานะ ไม่เล่นนะครับ หนู วันนี้ พี่เอา เฮ้ย เฮ้ย ขยับได้ไงวะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ขนลุกคุณผู้ชม ขนลุกเลยดูดิแล้วผมยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ถึงแน่ๆ โอ้ย โอ้ยกลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิมไม่เอาไม่เอาลูกกุมาร หนูไม่เล่นอย่างนี้นะลูก โอ้ย ชุดไทย ชุดไทยแม่เพียบเลยโอ้ยขนลุก ขนลุกมาก ขนลุก ขนลุกสุดๆเลยอะคุณผู้ชม โอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ดังอยู่ภายในตู้อะ โคตรหลอนเลยครับ เฮ้ย คุณผู้ชม ผมอยู่ตรงนี้นะ มันเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วแล้วให้ดูได้ไม่มีใครนะ ดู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 กุญแจ ดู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  เฮ้ย เฮ้ยแน่จริงเปิดเองได้ไหมอ่ะโอ้ยไม่เอาแล้ว เฮ้ย หลอนวะ โอ้โห โคตรหลอนเลยคุณผู้ชม ดูดิดูดิขยับอยู่ชุดเดียวอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย โห โคตรหลอนเลยคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตั้งเครื่องเซ่นไหว้ก่อนดีกว่ารู้สึก ตอนเนี้ย โคตรเฮี้ยนเลยคุณผู้ชม ไปลุย คุณผู้ชมครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับตอนนี้ขนลุกมากๆนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้มัน 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะวังเวงนะครับนะ แล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับคุณผู้ชม โอ้โหครับ แล้วตอนนี้ผมตั้งกล้องเนี่ยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมลงไปด้านล่างนะครับผมจะทิ้งกล้องไว้เลยนะผมจะลงไปรออยู่ตรงนู้นไกลๆนู้นนะครับนะเพราะวันนี้ผมบอกแล้วผมมาคนเดียวนะครับเป็นอะไรที่ ขนลุกตั้งแต่ตอนสำรวจข้างล่างแล้วเมื่อกี้ ทุกท่านนะครับนะ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวคือต้องขออภัยนะครับพอดีบางทีผมนั่งนานไม่ได้เพราะว่าขาผมมันใส่เหล็กอยู่นะตั้งแต่ตอนขาหักนะครับนะก็เลยอาจจะต้องนั่งแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเรามาเซ่นไหว้ กันดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยขนลุก เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม ขนผมลุกหมดแล้วเนี่ย มันเสียงมันลบไปหมดเลยอะ โอเค เอา เฮ้ยขนลุก โอเค สาธุข้าแต่ แม่ตะเคียนข้าแต่ดวงวิญญาณของ น้องกุมารข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าแต่ ดวงวิญญาณที่อยู่ณแห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าได้นำของมาไหว้เป็นขนมเป็นน้ำข้าพเจ้าทุนน้อย อาจจะมีของมาไหว้ไม่เยอะแต่ก็ขอให้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือทำอะไรก็ได้ให้คนดูเห็นมีโชคมีลาภ จะได้มีเงินมา ถวายเยอะๆสาธุโอ้ยกูจะปักยังไงวะเนี่ย โอ้ยกูชีวิต โคตรเลย เฮ้ยใครอะ คุณผู้ชม เอาขออัญเชิญมาดื่มน้ำ ดื่มนม กินขนม สาธุโอ้โห โคตรร้อนเลย เดี๋ยว มันไม่มีที่ปักอ่ะ เดี๋ยวปักวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมา ดับ โอเค เอาแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะขอ ลงไปรอด้านล่าง นะครับ โคตรร้อนเลยเอามีเสียงอะไรก็ขอให้ได้ยินเด้อวางไว้เลยนี่แหละ ดูคุณผู้ชมครับขนลุกมากๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมนมมันหล่นน่ะ คุณผู้ชมครับ ขนลุกบอกเลยขนลุกเลย ผมยืนตรงนู้นนะเห็นนู่นไหมตรงรถผมนู่นน่ะเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ย ใครอะ รู้สึกว่ามันจะมีเสียงดนตรีไทยด้วยนะหรือว่าแถวนี้มีงานศพหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่น่าจะใช่ มีเสียงดนตรีไทยแว่วมาไม่รู้ตัวนี้จับได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยวขอลงมาตั้งหลักก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว